โอเคครับผมมา สวัสดีกันอีกรอบนะครับผม เมื่อกี้มีเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะครับผมลูกค้าก็ ยังอยู่นะครับผมยังอยู่กับเจ้าเด็กใหม่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมToyota Revo 2.4 ตัว Mid Z Edition นะครับผมปี 2021 นะ เพื่อแต่ว่าเมื่อกี้ลูกค้าอาจจะมาไม่ทันดูนะครับผมเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันกันอีกรอบแล้วกันนะฮะนี่ ตัวนี้เขาจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะได้ชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะเป็น เน้นสีแดงดำเนาะนี่ตรง กระจก ข้างก็เป็นดำ มีแถบแดงนะครับผมแล้วเสาอากาศด้วยนะลูกค้าเขาจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ ตรงนี้ด้วย เป็นงานของ Sporty นะครับผมตัวนี้นะเป็นงานของ Sporty นะครับผม นี่ มีแก๊ป หลังมาให้นะครับผมตัวนี้มี ที่แบบว่าปิดฝาท้ายกระบะนะครับผมปิดฝากระบะนะครับผม นี่คือ S Sporty นะครับผม นี่ ชุดกันชนดู คิดว่า หลายๆท่านนะลูกค้าคือมาเห็นแล้วต้องชอบนะครับผม เพราะว่าคันนี้เหมือนแบบว่าจัดทรงมาให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะตัวนี้ ล้อแม็กนะล้อแม็กเขาก็จัดมาให้กับล้อแม็กแต่งขอบ18ขอบ18เนาะแล้วก็เดี๋ยวดูปียางอีกรอบ นะฮะ ยางปี 2024 ลูกค้า ยางปี 2024 นะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม สวยต้องบอกย้ำกันอีกทีนะลูกค้าว่าคันนี้เขาเพิ่งมาเมื่อตอนเย็นนี่เองนะอาจจะยังไม่ได้ล้างเอี่ยมอาจจะยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่นะครับผมแต่อันนี้คือเราเอารีบเอามาให้ลูกค้าดูเลยว่ารถแต่ละคันที่ iCar เราคัดสรรมาให้กับลูกค้านี่คือสภาพมาแบบนี้เลยนะ สวยภายใน นะครับผมเขาจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับผม เบาะได้เบาะหนังสีแดงนะครับผมตัวนี้ สวยๆซอกเดิมตะเข็บเดิมนะลูกค้าเดิมๆเลย สวยเอี่ยมนะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปอ่ะคุ้ม เพราะว่า ลูกค้าไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมละ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ เขาจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะฮะจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะ หน้าจอนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนนะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay อะไรได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้นะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Keyless เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ กุญแจเขาเอามามีมาให้เยอะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะลูกค้าแล้วก็ เลขไมล์ นี่ เลขไมล์ถือว่าโอเคนะลูกค้า 91,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองลูกค้ารถปี 2021 นะกับเลขไมล์ประมาณเนี้ยถือว่าปกติของเขาเลยนะไม่ได้ใช้งานมาหนักนะครับผมตัวนี้ มีบุ๊กมีอะไรให้ครบนะครับผมมีคู่มือ อะไรให้ ครบเลยนะครับผม นี่นะครับผม มีคู่มืออะไรอยู่ครบนะครับผมสบายใจนะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนออกรถเนาะ iCar เราเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะลูกค้าเพื่อความสบายใจของลูกค้านะ ซื้อรถกับเราเนาะได้ รถที่ผ่านมีการตรวจเช็คสภาพ ความตรวจเช็คความเรียบร้อยอะไรมาหมดแล้วคือสบายใจขับได้แบบว่า อันนี้เลยนะครับผม โอเค มาดูห้องเครื่องกันลูกค้า ตรงนี้ต้องบอกว่า คิดว่าน่าจะอยู่กับเราไม่นานนะลูกค้าถ้าเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้โพสต์ไปเนาะไม่แน่ น่าจะมีลูกค้าเขา ทักเข้ามาแล้วนะ ตัวนี้ได้โช้คนะครับผมได้โช้คค้ำฝากระโปรงมานะฮะ แต่ดูเดิมๆเลยนะลูกค้า เดิมๆนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะลูกค้าจะมีก็ ตรง อันนี้เนาะ ตรงจะมีขยับตรงที่เป็นชุดค้ำฝากระโปรงนะครับผมแต่ ด้านในนะไม่มีขยับนะครับผมด้านในไม่มีขยับ เดิมๆเอี่ยมๆสวยๆดูลูกค้าดูฝากระโปรงเส้นเดิมฝากระโปรงเดิมนะสติกเกอร์จากโรงงานแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะครับผมสภาพเอี่ยมเอี่ยมเลยนะฮะ แล้วราคาที่ iCar จัดมาให้เนี่ยถือว่าเร้าใจสุดๆเลยลูกค้า นะฮะ โอเค คันนี้นะครับผมรับไป เพียงนะฮะ 499,000 บาทเท่านั้นลูกค้าผ่อนค่างวดนะครับผมเริ่มต้นที่ 8,400 กว่าบาทอ่ะขออภัยด้วยนะครับผม 8,400 กว่าบาทนะฮะจัดสูงสุดได้7ปี84งวดนะครับผม ราคานี้นะครับผม ราคานี้แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะลูกค้าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี เช็คระยะเข้าศูนย์นะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดเนาะเดี๋ยวเราจัดส่งฟรีนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์ไปถ้าอยู่ไกลนะอย่างอยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีอะไรพวกเนี้ย ขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้เนาะอยู่ ลำพูนลำปางเชียงรายนะครับผมเราให้ทีมงานขับไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะหรือว่าถ้าลูกค้าสะดวกมารับรถเองเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเต็มถังให้นะครับผม ดูความหล่อตัวนี้
มีโฟเอ็กซ์
มี ลูกค้าบ้านดำนะครับผมสอบถามเข้ามาเนาะ
มีโฟเอ็ก เอส
อ๋อนิสสันนาวาร่านะครับผม
ลองเทียบกันนี่เหรอ
4x ยังไม่มีลูกค้ายังไม่มีเข้ามานะครับผม ยังไม่มีเข้ามาเลยนะรุ่นที่ลูกค้า สอบถามเข้ามาเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกด ติดตามช่องไว้นะครับผมติดตามหน้าเพจติดตามช่องบ้านดำของเราไว้นะครับผมเรามีรถอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมมีรถเข้ามาใหม่ เกือบทุกวันนะฮะเกือบทุกวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เราก็จะมีจัดโปรโมชั่นนะครับผมตลอดนะฮะฝากติดตามไว้นะลูกค้า โอเคนะก็ สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขอย้ำราคากันอีกรอบแล้วกันนะ สำหรับเพื่อนๆลูกค้าท่านใดนะที่เพิ่งเข้ามาดูรอบใหม่นะผมเพราะว่าเมื่อเช้า ผมไลฟ์ไปรอบนึงแล้วนะผมแล้วก็พอดีว่า เกิดอุบัติเหตุนะ ไลฟ์หลุดนะอันนี้คือขึ้นมารอบ2นะครับผมก็ โอเคคันนี้นะครับผม 499,000 บาทนะฮะ 499,000 บาทนะผ่อนค่างวดนะครับผม 8,400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ Revo 2.4 นะครับผม Revo 2.4 นะ แล้วก็นี่ ตัวนี้นะครับผมเป็นแคปนะลูกค้า เครื่อง 2.4 เหมือนกันนะลูกค้า
ไล่บอกราคาสี่กัน
ให้ดูอีกรอบแล้วกันพาเดินดูรอบๆแล้วกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูรอบที่2นะมาไม่ทันเนาะเพราะว่ารอบแรกเราไลฟ์ไป3คันแล้วพอดีไลฟ์เราหลุดไปนะครับผมอ่ะนี่ตัวรถสวยๆนะครับผมดูแม็กไลเนอร์เอี่ยมๆ สวยเลยนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแคปไว้ใช้งานนะลูกค้า คันนี้บอกเลยว่า ราคา ไม่ถึง 400,000 นะครับผม เลขไมล์ 90,000 กว่ากิโล ปี 2021 เหมือนกันเลยนะเหมือนกับคันใหม่ที่ผมให้ดู เมื่อกี้เลยนะตัวนี้เป็น Open Cab นะครับผมเบาะได้เป็นเบาะผ้านะลูกค้า เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผม ดูเลขไมล์ 98,000 กิโล หน้าจอจากโรงงานนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์แมนนวลนะลูกค้ากุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมกุญแจสำรองอะไรมาครบเลยนะลูกค้า คันนี้รับไปไม่ถึง 400,000 ถูกมากลูกค้าและลูกค้าได้รถ ปี 2021 นะฮะ คันนี้นะผมรับไปราคาเพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าผ่อนค่างวดนะครับผมผ่อนเริ่มต้น 6,000 กับ 700 กว่าบาทเท่านั้นแต่สูงสุดได้ 7 ปี84 งวดคันนี้เราแถมฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกให้นะสำหรับราคานี้นะครับผมแถมฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกให้เนาะ ฟรีเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมเพื่อความสบายใจนะพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฝากไว้ด้วย 389,000 บาทนะครับผมแล้วก็นี่ ร็อกโคนะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนนะ หาอยู่นะครับผมแล้วที่ ตัวนี้คือเป็น4ประตูออโต้ด้วยลูกค้าหายากสุดๆนะครับผม4ประตูเกียร์ออโต้นะลูกค้าล็อกโคนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ คันนี้ต้องบอกไว้เลยว่า แฟนเพจ ของร้านนะที่อยู่ภาคเหนือต้องชอบแน่ๆเพราะว่าคันนี้เป็นรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับผม เชียงใหม่บ้านเราเลยนะมือเดียวด้วยนะครับผม ได้รถเชียงใหม่มือเดียวไปสบายยังไงก็สบายใจนะครับผมเพราะว่ารถเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่แบบว่าทักเข้ามา สอบถามเรื่องรถเนาะก็ส่วนใหญ่ จะชอบ รถที่ เป็นรถบ้านเราอ่ะเนาะเป็นรถเชียงใหม่เป็นรถภาคเหนือแต่ว่าถ้าเป็นรถเชียงใหม่ได้ยิ่งดีนะครับผม ก็คันนี้บอกเลยว่าเชียงใหม่มือเดียวนะครับผมลูกค้า เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ราคา เร้าใจสุดๆลูกค้าต้องบอกงี้ว่าเมื่อ ตอนสิ้นปีนะครับผมเมื่อตอนเดือนธันวาเนี่ย ราคาเราตั้งไว้ 729,000 นะลูกค้าแต่ตอนนี้นะครับผม จัดโปรโมชั่น ต้อนรับปีใหม่เนาะเราลดราคาลงมา 30,000 บาทนะลูกค้าจาก 729,000 เหลือเพียง 699,000 เท่านั้นนะฮะ ลดลงมา 30,000 แล้วยังไม่พอราคานี้แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อยู่นะครับผม รวมๆแล้วนะทั้งส่วนลดทั้งของแถมนะ 50,000 ยังไม่รวมฟรีค่าโอนฟรีค่าจัดค่าโอนเข้าศูนย์ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ยางเบิกใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นยางปี 2025 นะฮะ ได้ไปใช้อย่างเดียวพอนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วย ล็อกโคนะครับผมตัวนี้ ปี 2020.21 นะลูกค้ากับราคา 699,000 บาทเนาะผ่อนค่างวดเริ่มต้นที่ 11,300 กว่าบาทเท่านั้นจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ คันนี้นะครับผมตัวนี้ก็มือเดียวนะ มือเดียวคันนี้เราไปซื้อเราให้ทีมงานไปซื้อมาจากบ้านลูกค้าเลยนะไปรับมาจากบ้านเจ้าของเดิมนะครับผมไปรับมาจากบ้านเจ้าของเดิมเลยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมสอบถามมาได้เลยนะตัวนี้เป็นตัวมิดนะลูกค้า 2.4 ตัวมิด Prerunner นะครับผมตัวรถปี 2023 แท้ๆนะครับผม ผลิต 23.23 นะ ราคาใกล้เคียงกับล็อกโคของเราเลยนะราคาจัดให้เพียง 689,000 บาทนะฮะผ่อนค่างวดเริ่มต้น 11,200 กว่าบาทเท่านั้นจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะฮะคันนี้ก็ รับไปเลยแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 เช่นกันนะฮะ ฟรีค่าจัดค่าโอนเช็คระยะเข้าศูนย์เนาะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นซื้อสดเนาะ ซื้อสด ทักเข้ามาตกลงรายละเอียดกันได้แล้วก็ ซื้อสดเราไม่บวกแวตด้วยนะฮะซื้อสดเราไม่บวกแวตนะจบราคาไหนจ่ายราคานั้นไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับผมคือจบราคาไหนจ่ายราคานั้นแค่นั้นเลยนะสำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะ มีเก๋ง Honda ไหม ลูกค้าบ้านดำคุณยุวดีนะครับผม เก๋ง Honda มี ตอนนี้มี Honda Civic FB เนาะ มีAccord นะครับผม แล้ว ใช่เรามีเยอะเลยนะครับผมที่จอดอยู่ตอนนี้อ่ะนี่ ตัวนี้เป็น Honda Accord นะครับผมตัวนี้เป็นตัว G10 นะลูกค้าเป็นตัว G10 ตัวรถปี 2019 นะครับผมคุณยุวดีเนาะ ตัวนี้ จัดไปราคานะครับผม 699,000 บาทนะลูกค้าจัดให้เลยนะครับผมตัวนี้ 699,000 บาทแถมฟรีประกันภัยชั้น 1นะฮะ ถ้าสนใจนะครับผม ทักเข้ามา บ้านเขียวได้นะครับผมแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยนะเพราะว่าเรามี หลายคันนะครับผมมี Civic ด้วยนะ Civic ก็มี Civic FB นะครับผมอ่ะหรือว่าถ้าลูกค้าแบบว่าสนใจเป็นแบบว่า โตโยต้า หรือว่ายี่ห้ออื่นๆมีเยอะนะครับผมมีเยอะนะ นี่คันนี้ก็ นิสสันอเมร่านะครับผม ด้านหลังก็เป็น โตโยต้า นะฮะ มีเยอะเลยนะอเมร่า มี2 หรือ 3 คันนะ3 คันนะ ตัวนี้เป็นตัว V นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม 1.0 เทอร์โบตัว V นะครับผม 350,000 ลูกค้า ราคาประมาณ 300,000 มีไหมนี่เลย แต่ว่า Honda Civic เราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับผม Civic อ๋อ Civic ราคาเท่ากันเลย 359,000 คุณยุวดีนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดรูปคร่าวๆให้ดู นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับผม ES Sport นะได้ชุดแต่ง ES Sport รอบคันนะครับผม ถ้าสนใจนะครับผมทักบ้านเขียวเข้ามาได้เลยนะ Civic FB นะครับผม 350,000 นะครับผม เป็น Civic นี้ปี 14 นะครับผม 2014.2015 นะแต่ว่าคันนี้ ราคาเท่ากันเลยนะ ตัว V ของเรานะครับผมนิสสันอเมร่าตัว V นะ 359,000 นะผ่อนค่างวด 5,800 กว่าบาทนะครับผม 5,800 กว่าบาท คันนี้ปี 2020 ลูกค้า ถ้าอยากได้ปีใหม่ขึ้นมาเนาะก็จะมีแนะนำเป็นพวกอเมร่าหรือว่า ยาริสนะครับผมโตโยต้ายาริสเรามี 2 คัน นะครับผม ยาริสเรามี 2 คันมีสีดำคันหนึ่งกับสีบอลคันหนึ่งนะครับผมถ้าสนใจนะ แอดบ้านเขียวมาก่อนได้นะผมเดี๋ยวผมส่งรถในสต็อกให้ดูนะครับผม ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะ รถเก๋ง300,000 กว่าเรามีหลายคันอยู่นะลูกค้า ถ้าสนใจทักบ้านเขียวเข้ามาได้นะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับแก๊งหมูป่านะครับผมแก๊งหมูป่าที่ไม่ใช่ แก๊งนักบอลนะลูกค้า นี่นะผมจัดหมูป่ามาให้ลูกค้าได้ดูกัน4ตัว <laughs> นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะผม ล็อกโค 699,000 เนาะ รีโวตัวมิดพีรันเนอร์นะครับผม 689,000แล้วก็ตัวนี้เป็นแคปนะครับผม รีโว 2.4 ตัวมิด เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ตัวมิดตัว NT นะครับผมตัวนี้ตัว NT 389,000นะครับผมแล้วก็นี่ ตัวใหม่ หมูป่าน้องใหม่ของเราเนาะ 2.4 ตัวมิด Z Edition นะครับผมตัวนี้ 499,000 นะครับผมสนใจคันไหน ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้โพสต์นะแต่คิดว่า จัดทรงลงล้อมาหล่อขนาดนี้นะอยู่กับเราไม่นานแน่นอนนะครับผมก็ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานเนาะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ